ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ ท่านกำลังฟังเสียงทิดบ้วนบางประมา อดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์นะครับ ใครอยากรู้ว่าผมเป็นใครมาจากไหน ก็ ไปฟัง ผ่านทาง BUAN Channel นะครับหรือพิมพ์คำว่าทิดบ้วนชวนคุยก็ได้นะครับ วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด ผมก็ได้แนะนำตัวให้ท่านรู้จัก นะฮะทั้งเช้าและเย็นเพราะว่ารายการเราออกอากาศทางคลิปเสียงนั้น แปดนาฬิการอบหนึ่งแล้วก็ สิบแปดนาฬิกาอีกรอบหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะมาตอบปัญหาแฟนรายการกันนะครับ ปัญหาวันนี้แฟนรายการอยากจะรู้ว่าการปลูกกาแฟนั้น จะต้องระมัดระวัง เรื่องโรคแมลงศัตรูอะไรบ้าง ครับท่านผู้ฟังปกติเรื่องกาแฟนั้น ผมไม่ค่อยได้พูดถึงบ่อยนัก เนื่องจากว่ามันเป็นพืชเฉพาะเขต นะฮะถ้าอย่างทางภาคเหนือเรา นะครับเราก็จะปลูกพวกกาแฟอาราบิก้า นะครับทางภาคใต้ก็อาจจะมีโรบัสต้าบ้าง นะแต่พูดถึงกาแฟนะครับ สมัยก่อนคนบ้านเรานั้น หมายว่าคนไทยในอดีต เราก็ ไม่ไม่ไม่เสียเงิน ในการดื่มน้ำเครื่องดื่มอะไรเนี่ยเราเราไม่ค่อย นะครับส่วนมาก เรามีกระเจี๊ยบเราก็มาต้มกินกันเป็นน้ำกระเจี๊ยบบ้าง นะน้ำลำไยบ้างอะไรบ้างเราก็กินกันแบบนั้น ในอดีตนะฮะ จนกระทั่ง ต่อมาเนี่ยก็เราก็เริ่มดื่มน้ำอัดลม นะครับก็ส่วนใหญ่ก็ได้น้ำตาล แล้วก็มีแก๊ส กินเข้าไปก็ท้องอืดท้องเฟ้อหลายคนก็เป็นอย่างนั้น แต่มาในยุคหลังๆเนี่ยครับ ร้านกาแฟ มีบทบาทมากขึ้น และคนกินกาแฟก็ติดกาแฟ นะครับเพราะฉะนั้นก็ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคปัจจุบันนั้น มันมีกาแฟแล้วมีสูตรนู่นนี่นั่นอะไรเยอะแยะไปหมด ผู้คนในบ้านเราก็เลยนิยม ดื่มกาแฟกันโดยเฉพาะยี่ห้อดังๆโอ้ทิดบ้วนบางประมาก็เป็นคนโชคดีที่ไม่กินไม่ดื่ม นะฮะทั้งเครื่องดองของเมาแล้วก็ ผมก็เป็นคนไม่ติดน้ำชากาแฟ ดื่มแต่น้ำเปล่าอาจจะมีน้ำอัดลมเสริมบ้างในบางครั้งในบางโอกาส พูดถึงเรื่องนี้เคยคุยกับแม่ค้าขายข้าวแกง เขาก็บ่นน้อยอกน้อยใจ บอกว่าคุณดูสิ ข้าวแกงก๋วยเตี๋ยว ชามหนึ่ง สามสิบบาทสี่สิบบาทโอ้โห คนนะบ่น นะฮะเห็นไปกินกาแฟกันแก้วหนึ่ง นะครับ เจ็ดสิบแปดสิบ บางแห่งบอกว่าร้อยสองร้อย ไม่เห็นเขาบ่นสักแอะหนึ่ง นะครับเออเขาก็บอกว่ากว่าจะแกงมาได้ กว่าจะทำอาหารเครื่องปรุงมีทั้งหมูทั้งไก่ทั้ง กุ้งแห้งถั่วงอกอะไรต่ออะไร สามสิบสี่สิบทำไมบ่นแท้นะครับเอออันนี้มันก็เป็นเรื่องที่ ก็น่าคิดเพราะในยุคหลังเนี่ย หลายคน พอไม่รู้จะทำอะไร เขาก็บอกว่า เปิดร้านขายกาแฟ นะฮะ เพราะฉะนั้น ถ้าเป็นร้านขายกาแฟในยุคอดีตเนี่ย เราก็จะรู้สึกว่า ก็เป็นอาชีพที่ ไม่ค่อยมีหน้ามีตานัก แต่ในยุคหลังๆเนี่ยนะครับเด็กรุ่นใหม่ นะครับบางทีจบมาไปเรียนการชงกาแฟไปซื้อเครื่องชงกาแฟมาแพงๆ จะเปิดร้านกาแฟ ผมมีเพื่อนอยู่คนหนึ่ง ลูกสาวจะเปิดร้านกาแฟยังไงก็ไม่ยอมให้เปิด เพราะอะไรเพราะเขาเป็นคนรุ่นเก่าเขามีภาพลักษณ์ต่อร้านกาแฟ ไม่ค่อยจะ น่าชื่นใจนัก นะแต่ความจริงแล้วในยุคปัจจุบันนั้น ร้านกาแฟ ยิ่งถ้ามีการจัดสวนมีวิวทิวทัศน์ อยู่ใน location ดีนะฮะ คนก็ นิยม ไปดื่มไปกินไปพักผ่อน นะฮะ นี่ อันนี้ก็เป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้น หลายหลายคน ก็ไปเปิดร้านกาแฟเอาละอันนั้นก็เป็นเรื่องของที่มาของกาแฟที่เรานำไปชงดื่มกันนะครับ จะเป็นอาราบิก้าโรบัสต้า ทีนี้กว่าจะปลูกกาแฟมาได้เนี่ยครับโอ้โหโรคแมลงไม่ใช่น้อย นะครับ อย่างโรคที่สำคัญนี้จะเป็นโรคราสนิมครับ ราสนิมอันนี้จะเป็นตั้งแต่ระยะต้นกล้า หรือ ต้นที่เติบโต โดยเฉพาะเป็นที่ใบ เราก็จะเห็นว่าใบนั้นเป็นจุดสีเหลืองๆเล็กๆด้านใต้ของใบ นะฮะด้านบนของใบ นะ ตรงข้ามกับจุด ที่เกิดจาก โรค อันนั้นจะแห้ง แล้วก็มีสีน้ำตาลและใบจะร่วง ต้นจะโกรนนะครับ เพราะฉะนั้น เวลาเราเอามือไปลูบดูเนี่ยมันจะมีผงสีสนิมติดมาเลยครับ อันนี้ก็โรค ราสนิม ราสนิมในบ้านเรานี่ไม่ค่อย ยาตรงไม่ค่อยมี นะฮะเอาแต่เขาก็ มีการใช้สารป้องกันกำจัดเชื้อราทั่วไปเนี่ยนะฮะ ในการมาฉีดพ่น นะครับ โรคเน่าดำ โรคเน่าดำนั้นก็เกิดจากเชื้อรา อันนี้มักจะทำลายกาแฟที่ปลูก ใต้ร่มเงาทึบ นะฮะโดยเฉพาะบริเวณใบกิ่งผล ใบจะมีอาการเน่าสีดำแล้วก็ลามไป ลาม ไปตามกิ่ง นะไปไปตามกิ่งแล้วก็ผลด้วย ผลสีเขียว ของกาแฟจะกลายเป็นสีดำแล้วก็ร่วง การเน่าของใบนั้นก็จะลาม สู่ตรงกลางของพุ่ม อันนี้เราก็ต้องตัดแต่ง นะส่วนที่เป็นโรคออกเผาไฟทำลาย แล้วก็ฉีดพ่น ยกตัวอย่างเช่น พวก สารประกอบ ทองแดง นะฮะในการที่จะใช้ในการฉีดพ่นป้องกันกำจัด นะครับอ้าว นี่ก็เป็นเรื่องของ การป้องกันกำจัดเดี๋ยวพูดทีเดียวตอนท้ายเลยเรื่องสารป้องกันกำจัดนะฮะ อีกโรคหนึ่งก็คือโรคเน่าคอดินครับ เชื้อสาเหตุก็คือไรซอกโทเนียโซลาไน อันนี้จะทำลายกาแฟระยะกล้า อายุประมาณ หนึ่งถึงสาม เดือน ในแปลงที่มีการระบายน้ำไม่ดี ไม่มีการเปลี่ยนวัสดุเพาะ นะคือวัสดุเพาะเคยเป็นโรคก็ปล่อยไว้ แล้วก็ปล่อยให้โรงเรือนเพาะชำนั้นมีสภาพอับทึบ นะเพราะฉะนั้นต้นกล้าที่งอกหนาแน่น สภาพอากาศมีความชื้นสูง นะครับอันนี้ก็ ก็เกิดปัญหาขึ้น ระยะแรกนั้น เมล็ด ก่อนงอก นะครับ เชื้อราในดินก็จะเข้าทำลาย ระยะที่สองกล้าที่งอกออกมาจากเมล็ด ก็จะมีแผลสีน้ำตาล แล้วก็เน่า นะฮะแล้วก็ต้นกล้าก็จะเหี่ยวตาย เพราะฉะนั้นท่านก็จะต้อง อ่าเปลี่ยนวัสดุเพาะให้สะอาด นะครับแล้วก็อาจจะต้องมีการใช้สารป้องกันกำจัดเชื้อรามาป้องกันกำจัดนะเดี๋ยวพูดสรุปทีเดียวนะ อีกโรคหนึ่งคือโรค ใบจุดตากบ นะนี่ก็เชื้อเซอร์โคสปอรา นะครับ อาจจะทำลายกาแฟมากที่สุดในช่วง ฤดูที่ มี จะจะเป็นในช่วงฤดูแล้ง นะแต่โดยทั่วไปเชื้อรานั้นจะแพร่แพร่ระบาดที่ความชื้นสูงอยู่แล้ว นะแต่ว่า อันนี้ก็ ก็จะเป็นได้นะเป็นจุด จุดเล็กๆก็จึงเรียกว่าโรคตากบ เป็นสีน้ำตาลสีเทา นะฮะ แล้วก็จะมีสีขาว รอบ นะฮะ แล้วก็เป็นรอยรอบอยู่มีวงสีเหลืองล้อมรอบ นะครับเป็นแล้วใบก็จะร่วง นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นปัญหาถ้าเป็นที่ผล นะครับ ผลเน่า มีสีดำ แล้วก็ผลร่วงก่อนสุกนะฮะ อ้าว ก็เดี๋ยวค่อยแนะนำสารนะฮะ สุดท้ายคือโรคราดำ ราดำนั้น ก็จะเป็นผงสีดำๆ ของเชื้อรา เกาะติดอยู่ที่กิ่งใบผล นะครับอันนี้มักจะเกิดจากแมลง เราต้องใช้ สารป้องกันกำจัดแมลง นะครับโดยเฉพาะแมลงปากดูดทั้งหลายทั้งปวงจะเป็นเพลี้ยแป้งเพลี้ยต่างๆนะครับแล้วก็มักจะมีมดเป็นแมลงพาหะ นะฮะอ้าวเพราะฉะนั้นถ้ามีปัญหาเหล่านี้นะฮะเราก็ฉีดพ่นสารป้องกันกำจัดเชื้อรา จะเป็นไตรเบสบลู จะเป็นทานชิ หรือจะเป็น เทรนนิวส์นะครับฉีดพ่นสลับกับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปหมดหรือยังเรื่องโรคยังไม่หมดครับ นะยังเหลือโรคสำคัญอยู่อีก อ่า สองสามโรคด้วยกันนะเราก็ฟังกันต่อไป นะครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร